นะ แดดก็ออกจริงๆนะสาธุสาธุสาธุ พี่ซีได้ยินไหม เสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างอะ กำลังมุ่งหน้ามาทางผมหรือเปล่าหน้ามาทางผมทุกคน หาที่หลบก่อน คนผมหาที่หลบก่อนทุกคน เฮ้ยหนักจังวะ ตอนนี้ผมนั่งหลบบริเวณใต้พุ่มไม้นะทุกคนนะ ผมอยู่ใต้พุ่มไม้อย่างนี้นะ เพื่อไม่ให้มันมองเห็นผมนะทุกคน สวัสดีครับทุกคน ก็กราบสวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย ผมแฝดใหญ่นะทุกคนนะ ตอนนี้ผมกำลังตามหาน้องชายผม แฝดเล็ก ซึ่งผมยังไม่เจอตัว ถ้าพี่ FC หลายคนที่ได้ดูคลิปไปก็จะเห็นว่า น้องชายผมเล็กโดนพวกเผ่าเวตาลเหมือน ผมไม่รู้ว่าใช่เผ่าเวตาลจริงหรือเปล่านะ ไอ้พวกนี้มีความโหดเหี้ยมนะทุกคนนะพวกมันชอบจับคนไปทำพิธีบูชายันแล้วก็ ไม่ต่างจากเผากินคนนี่พี่ ผมกำลังจะเดินเข้าไปแล้วตอนนี้อยู่ในป่าได้ ลึกพอสมควรแล้ว เลยขอตั้งแคมป์พักก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่า เผ่าของมันอยู่จุดไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่าเล็กเป็นไงบ้างตอนนี้ทุกคนเพราะว่าเห็นมันเอาไม้มาทุบตีนะ หมดสติแล้วก็โดนมันอุ้มตัวไปนะ ผมเดินมาเจอที่พักตรงนี้แล้วก็เหมือนจะเป็นผ้าใครไม่รู้ทุกคนนะทิ้งไว้นี่หนึ่งผืน ผมไม่รู้ว่ามันคือผ้าอะไรหรือว่าใครมาทิ้งไว้หรือว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอนั่งพักก่อนแล้วก็จะไปกันต่อทุกคนวันนี้ต้องเจอตัวเล็กให้ได้ เหมือนอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจนะพี่เหมือนฝนจะตกหรือเปล่าวันเนี้ยฟ้าครึ้มมากๆทุกคน โอเค ขอนั่งพักก่อนรู้สึกว่าในป่าตรงนี้อากาศเย็นๆทุกคนนะเดี๋ยวผมอาจจะขอก่อไฟสักหน่อยเพื่อให้ตัวเองร่างกายอบอุ่นนะทุกคนเพื่อไม่ให้หนาวแล้วก็ เกิดความผิดปกติในร่างกาย โคตรเงียบเลย ผมไม่ได้บอกน้องกิจไปแล้วน้องกิจออกช่วยตามหาที ตอนนี้น้องชายผมก็อยู่เมืองลับแลนะก็ช่วยตามหาอีกแรงหนึ่งทุกคน ช่วยตามหาพวกเผ่าเวตานี่มันจับตัวเล็กไปทุกคน ไปเดี๋ยวผมขอนั่งพักแล้วก็ ก่อไฟสักกองนะ เพื่ออบอุ่นร่างกายทุกคนตอนนี้หนาวมาก โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ เดินมาเจอเหมือนเป็นที่พักเก่าใครไม่รู้นะทุกคนนะ ผมก็ขอนั่งพักตรงนี้แหละ จะก่อไฟกองไม่ใหญ่ทุกคนเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เราไม่อยากให้ไฟมันลุกลามไปที่ไหนทุกคนนะ เหมือนแดดจะเริ่มออกอะเมื่อกี้ผมยกมือภาวนาขอให้ฝนอย่าตกแล้วก็ให้ขอให้แดดออกทีนะ แดดก็ออกจริงๆนะสาธุสาธุสาธุ ผมยังไม่รู้ว่าจะเจอ น้องชายที่ไหนยังไงหรือว่าจะเจอหรือเปล่านะแต่ว่าผมมั่นใจว่าผมต้องหาเจอให้ได้วันนี้ ถ้าไม่เจอผมมาแย่ทุกคน ตอนนี้ผมนั่งอยู่ติดน้ำทุกคนนะก็ถ้าเป็นข้างหน้าผมเป็นสายน้ำไหลผ่านนะ อากาศเย็นมากในป่านี้ทุกคนมันเป็นป่าดิบชื้นนะทุกคน ถึงว่าพวกไอ้เผ่าเวตามันอยู่กันได้นะแล้วก็ เอาตรงนะมันค่อนข้างจะสมบูรณ์ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงจับเล็กไปนะ หรือว่าเล็กไปล้ำเขตอะไรเขตมันหรือ ไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าผมก็ยังบอกคำตอบนี้ไม่ได้นะ อากาศหนาวมากอากาศเย็น คนสังเกตข้างหลังผมนะ เป็นเหมือนหน้าผาหินที่พี่ได้ปะ หน้าผาหินที่มัน ดูเหมือนจะโบราณแล้วก็ค่อนข้างจะดูแบบ พิลึกพิลึกนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมก่อไฟแบบนี้ทำให้ ไอ้พวกเผ่าเวตันเห็นแสงไอ้ควันไฟหรือเปล่านะ แต่ถ้าผมไม่ก่อไฟผมก็คงจะหนาวแล้วก็มือไม้แข็งหมดทุกคน พี่ FC ได้ดูนะบรรยากาศรอบๆตอนนี้ เหมือนเป็นที่พักเก่าใครไม่รู้ทุกคนเห็นมีกองฟงกองไฟพร้อมแล้วก็มีถุงย่ามทุกคนเจอไหม นี่ มีถุงย่ามอยู่เลยทุกคนเจอปะ อาจเป็นของพวกนายพรานหรือเปล่าที่เคยมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า เนี่ยควันไฟลอยอย่างนี้ทุกคนไม่รู้ว่าพวกเผ่า เวตามจะเห็นหรือเปล่านะ เพราะมันเหมือนเผ่าคนป่าเผ่าหนึ่งทุกคน ซึ่งผมก็เดินมาตั้งแต่เช้ามืดทุกคนผมมาออกจากบ้านมาตั้งแต่ตี 4 ตี 5นะ เพื่อเดินป่ามาที่นี่ ผมเดินมาเกือบ3 ชั่วโมงอะ ก็เลยขอนั่งพักที่นี่ก่อนพี่ FC ผมเหนื่อยนะทุกคนบอกเลยแต่ว่าต้องไปต่อ พักได้แต่ต้องไปต่อให้ได้ด้วยทุกคน นั่งเฉยอย่างเดียวไม่ได้ต้องพยายามดูรอบๆนะดูทุกทิศทางว่ามีอะไรผิดปกติไหมหรือว่ามีอะไรผิดแบบน่าสังเกตไหมทุกคน ถ้าเรามัวแต่นั่ง แล้วไม่มองอะไรสักอย่างเราอาจจะเป็นเป้านิ่งสำหรับ คนที่ไม่ดีได้ พี่ซีได้ยินไหม เสียงเหมือนตัวอะไรสักอย่างอะ กำลังมุ่งหน้ามาทางผมหรือเปล่า มันมีตัวอะไรมุ่งหน้ามาทางผมไหมพี่ FC ได้ยินเสียงไหม คนป่าบอกว่าวะ ทุกคนเห็นควันไฟหรือเปล่าทุกคน ขอรีบดับไฟ งานเข้า คนงานเข้าเหมือนคนกำลังมุ่งหน้ามาทางผมทุกคน หาที่หลบก่อน คนต้องมาหลบคนทุกคน เฮ้ยหนักจังวะ เสียงเหมือนคนป่าพี่ ผมไม่อยากให้มันเจอตัวผมนะเพราะว่า ผมมาคนเดียวนี้ถ้าผมโดนมันจับได้ผมจะซวยอีกคน นี่ไหนวะ ตอนนี้ผมนั่งหลบบริเวณใต้พุ่มไม้นะทุกคนนะ ผมอยู่ใต้พุ่มไม้อย่างนี้นะ เพื่อไม่ให้มันมองเห็นผมนะทุกคน เสียงมันชัดมากพี่มันอยู่ใกล้ๆผมอะ ขอหลบหนีก่อนทุกคน ทุกคนครับ ตอนนี้ผมยังไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะทุกคนนะผมพยายามหลบ เพื่อไม่ให้มันเห็นผมนะ เพราะถ้ามันเห็นผมแล้วมันจะซวยมาก ผมไม่อยากโดนมันจับไปอีกคนนะทุกคน ผมต้องหลบซ่อนตัวไว้ก่อน ไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่ถิ่นมันหรือยังนะ ไม่แน่นะ ผมอาจจะอยู่ถิ่นมันแล้วก็ได้นะ รอบผมตรงนี้เหมือนเป็นป่าดิบชื้นล้วนๆนะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนของมันนะทุกคนผมพยายามหามองอยู่ ผมยังรีบดับไฟผมคิดว่าพวกมันอาจจะเห็นกองไฟผมนะเห็นควันไฟแล้วก็วิ่งตามควันไฟมันหรือเปล่า เพราะว่ามีการบุกรุกที่มันหรือเปล่ามันถึงแบบรีบมากันอะ ดีที่ผมไหวตัวทันนะได้ยินเสียงแล้วก็รีบดับไฟ ก็มาหลบ ใต้หินนี้ก่อนหลังหินนี้ใช่ไหม ผมหลบหลังหินนะ ตอนนี้ก็น่าจะ8 โมง9 โมงแล้วทุกคนนะตอนนี้ ซึ่งผมต้อง ระวังพวกมันให้ดีมากๆเพราะว่าพวกมันจับคนไป ผมไม่รู้ไปทำพิธีอะไรแต่ผมแล้วก็ผมเนี่ยยังไม่รู้ชะตาอะไรเป็นไงตอนนี้ทุกคนผมแอบกังวลในใจมากๆนะแล้วก็คิดมากมากทั้งคืน พี่ FC ได้ยินเสียงกันไหมอะ ข้างหน้ามันมีเสียงสักอย่างทุกคน เหมือนเสียงสัตว์ก็ไม่เชิงนะเสียงคนก็ไม่ชัดทุกคน เสียงจากข้างหน้าทุกคนจ้ะ แถวหน้าผาข้างหน้าพี่ คืออะไรวะ ผมรู้สึกเริ่มกังวลเล็กๆน้อยๆนะ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย พวกมันเจอผมหรือยังนะอาจจะรอผมเข้าไปติดกับดักมันหรือเปล่า แต่ผมก็มีของติดป้องกันตัวมา ซึ่งครั้งก่อนที่ผมเจอกับนายพรานหนึ่งคนนะเขาบอกว่าเจอกลุ่มคนป่าแล้ว จับตัวน้องชายผมไปอะแล้วมันก็หนีเข้าไปในป่าแบกตัวน้องชายผมเข้าไปในป่านะ น่าเป็นกลุ่มเดียวกันที่ผมเห็นในคลิปนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปทางหน้าผานี้ทุกคนนะไปดูข้างในกันว่ามันเจออะไรไหม เสียงที่กำลังร้องอยู่ตอนนี้ผมพยายามฟังเสียงอยู่ว่าดูมันจะเงียบตอนไหน เพราะมันยังพูดเสียงดังอย่างนี้หรือว่ามันทำเสียงอย่างนี้แปลว่ามันต้องอยู่หลายคน ไปดูข้างในกันทุกคน พี่ครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปนะ บริเวณหน้าผาจุดที่ผมคิดว่า อาจเป็นที่อยู่ของมันหรือเปล่า ที่อยู่ของชนเผ่าของมันหรือเปล่านะ ก็ค่อนข้างจะลำบากนะทุกคนนะ ไม้กับจิบตาพี่ FC เสียงอยู่ไหนวะทุกคน ได้ยินเสียงตัวอยู่ไหนวะ เฮ้ยได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหมทุกคน เสียงเหมือน มีตะโกนออกมา ซึ่งผมพยายามเดินตามเสียงไปนะทุกคน แต่ผมไม่เจอตัวเลยนะทุกคน เหมือนผมได้ยินแค่เสียงจริงตอนนี้ แต่ผมไม่สามารถรู้ได้มันคือตัวอะไร คนป่าหรือเปล่า คนป่าหรือว่าอะไรกันแน่ทุกคน พี่ซีคิดว่าเป็นตัวอะไรครับ คอมเมนต์บอกได้นะ ลิงเหรอ สัตว์ป่าเหรอ ตอนนี้มันผมมาที่ที่แบบว่า เป็นที่โบราณสักที่ทุกคนในป่านะ รอบๆผมมีแต่พวกหินล้อมรอบทุกคนเจอปะ หน้าผาหินนะทุกคนเจอไหม พี่ FC ตอนนี้เสียงมันเงียบแล้วทุกคน เหมือนมันกำลังจ้องมองผมหรือเปล่า ขอให้เล็กปลอดภัยทุกคน เดี๋ยวผมอาจขอจบคลิปนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวรีบตามหาเล็กก่อนนะ แต่ถ้าเจอ ผมมาถ่ายคลิปหนึ่งให้พี่ FC ได้เห็นนะ ตอนที่เจอเล็กหรือว่า เจออะไรแปลกๆอีก คลิปนี้ถือว่าผมได้ แจ้งให้พี่ทราบว่าผมเข้าป่ามาตามหาเล็กนะ แล้วก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆ เสียงต่างๆ แล้วก็ มีทั้ง เขาเรียกว่าไง จุดที่ อะไรเงี้ย ที่พักเก่าใครไม่รู้อะที่มีพวกผ้าขนหนูอะผ้าขนหนูเหมือนผ้าเช็ดหน้า ทิ้งไว้อยู่นะทุกคนนะ ฝากพี่ FC เป็นกำลังใจให้ทีนะแล้วก็ภาวนาเล็กปลอดภัย อวยพรผมเจอเล็กทีทุกคนนะ ให้เจอเล็กกลับไปพร้อมบ้านกลับบ้านพร้อมผมทุกคน